สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้ก็กลับมาพบกับ KRUNEW อีกเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์แห่งความสุข สนุกสนุกในวันนี้ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้พร้อมๆกับ KRUNEW หรือยังคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันวันนี้นะคะ KRUNEW ก็มีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กอีกเหมือนเคย เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมาย ผนังเพดานสะอาด คุณแม่ปัดกวาดทุกวัน ตัวฉันนั้นชอบห้องนอน ไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกัน เราสร้างสรรค์เฮฮา คุณแม่นั้นรักหนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวัน เราต้องมันช่วยกันรักษา เด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมาย ผนังเพดานสะอาด คุณแม่ปัดกวาดทุกวัน ตัวฉันนั้นชอบห้องนอน ไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกัน เราสร้างสรรค์เฮฮา คุณแม่นั้นรักหนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวัน เราต้องมันช่วยกันรักษา เด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ
จบไปแล้วนะคะกับเพลงบ้านฉันเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะสนุกกันไหม เด็กๆพอจะเดาออกไหมนะวันนี้ KRUNEW จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร ไหนใครเดาออกมั้งคะ ใช่แล้วค่ะวันนี้เราจะไปเรียนรู้ในหน่วยบ้านแสนสุขค่ะซึ่งในหน่วยบ้านแสนสุขนะคะวันนี้นะคะ KRUNEW จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ เกี่ยวกับความหมายค่ะแล้วก็ส่วนประกอบของบ้าน อ่าเด็กๆอยากเรียนรู้หรือยังคะถ้าอยากเรียนรู้แล้วเราไปกันเลยค่ะ
เด็กๆเห็นภาพอะไรไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพบ้านนั่นเอง บ้านก็คือที่อยู่อาศัยของสมาชิกทุกคนในครอบครัวนะคะ เป็นที่ที่ให้ความรัก ความอบอุ่น ทำให้เรารู้สึกปลอดภัย ป้องกันเราจากแสงแดด กันฝน ให้กับเราได้ด้วยนะคะ และยังเป็นสถานที่ที่ให้สมาชิกทุกคนได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันด้วยค่ะ และการที่เราจะสร้างบ้านได้นะคะ ต้องมีส่วนประกอบสำคัญดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เสาเป็นองค์ประกอบแรกที่จะนำมาเป็นโครงสร้างในการสร้างบ้านค่ะ ต้องมีขนาดที่พอเหมาะสามารถรับน้ำหนักของบ้านได้นะคะ สอง หลังคาเป็นส่วนประกอบด้านบนของบ้าน เพื่อป้องกันแดดกันฝน มีรูปทรงต่างๆ มีสีและวัสดุที่ใช้ ก็มีความแตกต่างกันด้วยค่ะ สาม ผนัง ผนังเป็นสิ่งที่เอาไว้กั้นขอบเขต หรือแบ่งสัดส่วนในบ้านให้ชัดเจนนั่นเองค่ะ สี่ หน้าต่าง เป็นช่องอยู่ที่ฝาของบ้านสำหรับรับแสงสว่างและให้อากาศถ่ายเท มีบานสำหรับเปิดปิดด้วยค่ะ ห้า ประตูจะเป็นช่องทางสำคัญการเดินเข้าเดินออกของบ้าน สามารถเปิดปิดได้ด้วยค่ะ หก บันได บันไดส่วนใหญ่จะมีเฉพาะบ้านที่มีลักษณะสูง ซึ่งจำเป็นจะต้องมีบันไดสำหรับขึ้นไปด้านบนค่ะ และที่สำคัญนะคะเด็กๆ ส่วนประกอบชิ้นต่างๆทุกชิ้นต้องมีความแข็งแรงทนทาน เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับคนที่อยู่ในบ้านด้วยนะคะ
ค่ะและวันนี้นะคะ KRUNEWก็มีใบงานมาฝากเด็กอีกเหมือนเคยค่ะ เด็กๆหยิบใบงานขึ้นมาได้เลยนะคะอ่ะใบงานของ KRUNEW นะคะ ใบงานแรกนะคะ หน่วยบ้านแสนสุขค่ะอ่ะเด็กเห็นไหมอ่าใบงานนี้นะคะก็คือให้นักเรียนนะคะนำรูปทรงที่กำหนดให้นะคะ มาสร้างองค์ประกอบของบ้านให้สมบูรณ์ค่ะก็จะมีรูปทรงอะไรบ้างคะ วงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ใช่ไหมคะ ดาว แล้วก็หัวใจใช่ไหมคะ ให้นักเรียนนะคะนำรูปทรงเหล่านี้นะคะ มาวาดหรือมาสร้างเป็นองค์ประกอบของบ้านให้สมบูรณ์ค่ะ วันนี้นะคะ KRUNEWก็ได้วาดรูปภาพมาด้วยนะคะ เป็นตัวอย่าง เดี๋ยว KRUNEW จะมาให้เด็กๆได้ชมกันนะคะอ่า นี่ค่ะ รูปทรงนะคะที่ KRUNEW นำมาสร้างเป็นองค์ประกอบของบ้านเป็นยังไงคะ มีอะไรคะ มีวงกลมที่เป็นพระจันทร์ใช่ไหมคะ มีสามเหลี่ยมที่เป็นหลังคา มีสี่เหลี่ยมที่เป็นผนังใช่ไหมคะ แล้วก็มีหัวใจที่เป็นใบบัว แล้วก็มีดาวที่เป็นดอกไม้ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้แล้วแต่จินตนาการของเด็กๆนะคะ ว่าเด็กๆจะสร้างเป็นรูปทรงหรือเป็นลักษณะแบบใด อ่ะ ใบงานต่อไปนะคะหน่วยบ้านแสนสุขค่ะ คำสั่งนะคะก็คือให้เด็กๆวาดรูปบ้านตามจินตนาการค่ะของตัวเองนะคะ เป็นบ้านแสนสุขค่ะ วันนี้KRUNEWก็มีตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ชมกันด้วยนะคะอ่ะ นี่ค่ะ บ้านแสนสุขในจินตนาการของ KRUNEW เป็นยังไงคะ อ่า เด็กๆก็สามารถวาดบ้านแสนสุขตามจินตนาการของตัวเองออกมาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดลักษณะใดก็ได้ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับกิจกรรมหน่วยบ้านแสนสุขในวันนี้ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างคะ ในกิจกรรมหน่วยบ้านแสนสุขในวันนี้ อันหนึ่งได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรคะ ความหมายของบ้าน ว่าบ้านเนี่ยเป็นที่ที่ให้สมาชิกทุกคนได้รวมตัวหรืออาศัยอยู่รวมกันใช่ไหมคะ บ้านเป็นที่ที่ให้ทั้งความรัก ความอบอุ่น และความปลอดภัยใช่ไหมคะ และป้องกันเราจากอะไรคะ แสงแดดจากฝนด้วยใช่ไหมคะ สอง ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรคะ ส่วนประกอบของบ้าน บ้านมีส่วนประกอบอะไรบ้างคะเด็กๆ มีอะไรคะ มีเสา มีหลังคา มีอะไรคะ ผนัง หน้าต่าง ประตู แล้วก็บันไดใช่ไหมคะ อ่า เก่งมากค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ อ่า ในเรื่องของความหมายและส่วนประกอบของบ้านนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆมากมายเลยใช่ไหมคะ ในสัปดาห์หน้า KRUNEW จะมีกิจกรรมสนุกๆแบบไหนมาฝากเด็กอีก เด็กๆต้องคอยติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ KRUNEW ขอจบกิจกรรมแต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ